วันนี้ก็มีงานนะคะวันหยุดของเราแต่เราจะเดินทางไปแล้ว สักหน่อยนะคะแต่ว่าที่ขาดไม่ได้ กิจวัตรประจำวันคือ เราก็ไม่รู้เรื่องเผื่อเราจะกลับมาจากสำนักงานหรือว่าไปงานที่อื่น หรือไม่สายหน่อยวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะไม่เดินออกมานะคะ เพราะมันรอที่ให้โอกาสเราได้มี โอกาสเผยแพร่ กิจวัตรประจำวันของเราลง เฟซบุ๊ก นะคะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วเดียวก็มีรายได้แล้วนะคะ มีรายได้ที่ดีนิดๆหน่อยๆตาม วิธีการของเราคืองดอาหารหลายๆรอบถ้าฝนตกเราจะงดเลยนะเออก็อยากให้กำลังใจทุกคนให้มี ไปเลยนะบายไปจริงนะไปจริงๆนะไปจริงนะ ไปเลยนะบายไปจริงนะไปจริงๆนะไปจริงนะ ร้อนร้อนแรงมากเลยนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณท่าน เอ ไอ เรียบร้อยแล้วเดียวก็มีรายได้แล้วนะคะ มีรายได้ที่ดีนิดๆหน่อยๆตาม ร้อนร้อนแรงมากเลยนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณท่าน เอ ไอ สวัสดียามเช้านะคะ ได้แสงแดดพอดีนะวันนี้แต่เราได้ใส่หมวกนะคะเสียดายเราอยากใส่แว่นเหมือนกัน <laughs> แต่แว่นอยู่ เท่ากับปีที่ผ่านๆมาหลายๆปีที่เราเลี้ยงยามเช้าขนาดนี้หรือว่าตอนหน้าฝนเขาจะไม่มานะแต่ด้วย ตามสถานะ <laughs> สถานะ creator เพราะว่าเราไม่ใช่ creator ใหญ่เนาะเราเป็น creator เล็กเราก็ได้นิดหน่อยๆไปนะคะร้อนร้อนแรงมากเลยนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณท่าน เอ ไอ ต้องลงมาดูน้องก่อนเผื่อเขานอกน้ำถ้าเขานอกน้ำนี่เขาตายเขาจะตายเยอะมากเลยนะเขานอกเยอะมาก และจะทำให้น้ำเราเสียแล้วก็ ต้องลงมาดูน้องก่อนเผื่อเขานอกน้ำถ้าเขานอกน้ำนี่เขาตายเขาจะตายเยอะมากเลยนะเขานอกเยอะมาก และจะทำให้น้ำเราเสียแล้วก็ร้อนแรงมากเลยนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณท่าน เอ ไอ ลงแล้วก็ไม่มีคลิปไหนที่จะปังนะคะขออนุญาตขอบคุณทุกคนขอคลิปนี้พอแค่นี้นะคะคลิป เอ่อ มาชมน้องปลายามเช้าร้อนแรงมากเลยนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณท่าน เอ ไอ หรือแล้วแต่ ห่วงที่มีแดดไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> เราอาจจะออกมา ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ ก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ผ่านเช่นกันกับเรานะคะ ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะสตรีมนะคะที่ยังไม่ผ่านแต่ว่าเดี๋ยวก็โอเคนะคะ เท่ากับปีที่ผ่านๆมาหลายๆปีที่เราเลี้ยงยามเช้าขนาดนี้หรือว่าตอนหน้าฝนเขาจะไม่มานะแต่ด้วยร้อนร้อนแรงมากเลยนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณท่าน เอ ไอ เอ่อก็อยากให้กำลังใจทุกคนให้มีกำลังใจได้ลงไปเรื่อยเนาะหากเราไม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็มีรายได้แล้วนะคะ อ่า มีรายได้ที่ดีนิดๆหน่อยๆตาม วิธีการของเราคืองดอาหารหลายๆรอบถ้าฝนตกเราจะงดเลยนะคะ เราก็ไม่รู้เรื่องเผื่อเราจะกลับมาจากสำนักงานหรือว่าไปงานที่อื่น หรือไม่สายหน่อยวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะไม่เดินออกมานะคะ เพราะมันร้อนลงแล้วก็ไม่มีคลิปไหนที่จะปังนะคะขออนุญาตขอบคุณทุกคนขอคลิปนี้พอแค่นี้นะคะคลิป เอ่อ มาชมน้องปลายามเช้า ก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ผ่านเช่นกันกับเรานะคะลงไปเรื่อยๆเลยค่ะสตรีมนะคะที่ยังไม่ผ่านแต่ว่าเดี๋ยวก็โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ ได้แสงแดดพอดีนะวันนี้แต่เราได้ใส่หมวกนะคะเสียดายเราอยากใส่แว่นเหมือนกัน <laughs> แต่แว่นอยู่ที่โอกาสเราได้มี โอกาสเผยแพร่ กิจวัตรประจำวันของเราลง เฟซบุ๊ก นะคะขอบคุณค่ะ วันนี้ก็มีงานนะคะวันหยุดของเราแต่เราจะเดินทางไปแล้ว สักหน่อยนะคะแต่ว่าที่ขาดไม่ได้กิจวัตรประจำวันคือ วิธีการของเราคืองดอาหารหลายๆรอบถ้าฝนตกเราจะงดเลยนะหรือแล้วแต่ ห่วงที่มีแดดไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> เราอาจจะออกมา ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ ก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ผ่านเช่นกันกับเรานะคะลงไปเรื่อยๆเลยค่ะสตรีมนะคะที่ยังไม่ผ่านแต่ว่าเดี๋ยวก็โอเคนะคะร้อนร้อนแรงมากเลยนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณท่าน เอ ไอ เราก็ไม่รู้เรื่องเผื่อเราจะกลับมาจากสำนักงานหรือว่าไปงานที่อื่น หรือไม่สายหน่อยวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะไม่เดินออกมานะคะ เพราะมันรอที่ให้โอกาสเราได้มี โอกาสเผยแพร่ กิจวัตรประจำวันของเราลง เฟซบุ๊ก นะคะขอบคุณค่ะ ก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ผ่านเช่นกันกับเรานะคะลงไปเรื่อยๆเลยค่ะสตรีมนะคะที่ยังไม่ผ่านแต่ว่าเดี๋ยวก็โอเคนะคะแต่ว่าสุขภาพเขาดีมากเลยนะคะ เขาถึง วิ่งมารับจริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เท่ากับปีที่ผ่านๆมาหลายๆปีที่เราเลี้ยงยามเช้าขนาดนี้หรือว่าตอนหน้าฝนเขาจะไม่มานะแต่ด้วย เราก็ไม่รู้เรื่องเผื่อเราจะกลับมาจากสำนักงานหรือว่าไปงานที่อื่น หรือไม่สายหน่อยวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะไม่เดินออกมานะคะ เพราะมันร้อนว่าสุขภาพเขาดีมากเลยนะคะ เขาถึง วิ่งมารับ จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งนะคะในรถแว่นตานะคะแว่นตา เป็นบรรยากาศที่สวย ปอปลาตากลม ในวันหยุด วันนี้ก็มีงานนะคะวันหยุดของเราแต่เราจะเดินทางไปแล้ว สักหน่อยนะคะแต่ว่าที่ขาดไม่ได้ กิจวัตรประจำวันคือ วิธีการของเราคืองดอาหารหลายๆรอบถ้าฝนตกเราจะงดเลยนะในรถแว่นตานะคะแว่นตา เป็นบรรยากาศที่สวย ปอปลาตากลม ในวันหยุด นะคะเราจะมียามเช้ายามเย็น เช้าของวันหยุดที่สดใสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบายจ้าเจอกันตอนตอนเย็นนะน้อง ตามสถานะ <laughs> สถานะ creator เพราะว่าเราไม่ใช่ creator ใหญ่เนาะเราเป็น creator เล็กเราก็ได้นิดหน่อยๆไปนะคะ เรียบร้อยแล้วเดียวก็มีรายได้แล้วนะคะ อ่า มีรายได้ที่ดีนิดๆหน่อยๆตาม ก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ผ่านเช่นกันกับเรานะคะ ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ stream นะคะที่ยังไม่ผ่านแต่ว่าเดี๋ยวก็โอเคนะคะ ต้องลงมาดูน้องก่อนเผื่อเขานอกน้ำ ถ้าเขานอกน้ำนี่เขาตายเขาจะตายเยอะมากเลยนะเขานอกเยอะมาก และจะทำให้น้ำเราเสียแล้วก็ สวัสดียามเช้านะคะ ได้แสงแดดพอดีนะวันนี้แต่เราได้ใส่หมวกนะคะเสียดายเราอยากใส่แว่นเหมือนกัน <laughs> แต่แว่นอยู่ที่โอกาสเราได้มี โอกาสเผยแพร่ กิจวัตรประจำวันของเราลง เฟซบุ๊ก นะคะขอบคุณค่ะ หรือแล้วแต่ ห่วงที่มีแดดไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> เราอาจจะออกมา ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ ลงแล้วก็ไม่มีคลิปไหนที่จะปังนะคะขออนุญาตขอบคุณทุกคนขอคลิปนี้พอแค่นี้นะคะคลิป มาชมน้องปลายามเช้าหรือแล้วแต่ ห่วงที่มีแดดไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> เราอาจจะออกมา ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ ก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ผ่านเช่นกันกับเรานะคะ ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ stream นะคะที่ยังไม่ผ่านแต่ว่าเดี๋ยวก็โอเคนะคะ เท่ากับปีที่ผ่านๆมาหลายๆปีที่เราเลี้ยง ยามเช้าขนาดนี้หรือว่าตอนหน้าฝนเขาจะไม่มานะแต่ด้วย ขอบคุณค่ะทุกคน เราก็ไม่รู้เรื่องเผื่อเราจะกลับมาจากสำนักงานหรือว่าไปงานที่อื่น หรือไม่สายหน่อยวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะไม่เดินออกมานะคะ เพราะมันร้อนหรือแล้วแต่ ห่วงที่มีแดดไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> เราอาจจะออกมา ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ เอ่อก็อยากให้กำลังใจทุกคนให้มีกำลังใจได้ลงไปเรื่อยเนาะหากเราไม่ลง เราเจอกันนะคะวันนี้แสงแดดอ่อนโยน กับบรรยากาศดีๆหลังบ้านเรานะคะขอบคุณค่ะ ไปเลยนะบายไปจริงนะไปจริงๆนะไปจริงนะ เอาละเราจะมียามเช้ายามเย็น เช้าของวันหยุดที่สดใสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบายจ้าเจอกันตอนตอนเย็นนะน้อง ก็เราก็ไม่รู้เรื่องเผื่อเราจะกลับมาจากสำนักงานหรือว่าไปงานที่อื่น หรือไม่สายหน่อยวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะไม่เดินออกมานะคะ เพราะมันร้อน เท่ากับ ปีที่ผ่านๆมาหลายๆปีที่เราเลี้ยงยามเช้าขนาดนี้หรือว่าตอนหน้าฝนเขาจะไม่มานะแต่ด้วยที่โอกาสเราได้มี โอกาสเผยแพร่ กิจวัตรประจำวันของเราลง เฟซบุ๊ก นะคะขอบคุณค่ะ ตามสถานะ <laughs> สถานะ creator เพราะว่าเราไม่ใช่ creator ใหญ่เนาะเราเป็น creator เล็กเราก็ได้นิดหน่อยๆไปนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ ได้แสงแดดพอดีนะวันนี้แต่เราได้ใส่หมวกนะคะเสียดายเราอยากใส่แว่นเหมือนกัน <laughs> แต่แว่นอยู่นะคะเราจะมียามเช้ายามเย็น